สวัสดีครับ พบกับรายการเหนือหุ้นนะครับ รายการที่จะเสริมอาวุธการลงทุนให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่นอกเหนือจากการลงทุนในหุ้นธรรมดาทั่วไปนะครับ วันนี้เราจะมาดูการเปรียบเทียบ ธุรกรรมการ short sell ด้วยการใช้ SBL ก็คือ Stock Borrowing and Lending นะครับ เทียบกับการที่เราไป Short Single Stock Future นะครับ เราจะมาดูการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสองธุรกรรมนี้มันจะมีจุดตรงไหนได้บ้าง ถ้าเราเกิดลงทุนและผิดทางเนี่ยจะถูก call margin นะครับ เรามาดูกันเลยครับ ถ้าเกิด เราเปรียบเทียบนะครับ ธุรกรรม SBL นะครับ ก็คือตัวตารางสีส้มนะฮะ เทียบกับ ตัว Short Single Stock Future ตารางสีฟ้านะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ สมมุติว่าเรามาดูที่ SBL ก่อนนะครับ ถ้าเรา short sell ด้วยการยืมหุ้นมาแล้วก็ short หุ้นออกไปนะครับ เรามาดู ว่าถ้าเกิดเป็นหุ้น เอ็กซ์ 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 ตัวแรกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด ไอ เอ็ม level คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม level ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าเรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ถ้าเราวางค้ำประกันไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ short หุ้นได้มูลค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติตัวนี้นะครับ ไอ เอ็ม level คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Call level คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Force level สมมุติเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรา short ไว้แล้วนะครับ หุ้นตัวนี้ถ้าขึ้นไป กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะถูก call margin นะครับคำตอบก็คือ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดหุ้นขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะถูก force margin คำตอบก็คือ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นหุ้นตัวอย่างแรกเนี่ย หุ้น เอ็กซ์ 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 ไอ เอ็ม level ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือวางสินทรัพย์ นะฮะ ห้าสิบ นะครับ แล้วจะ short หุ้นได้มูลค่า หนึ่งร้อย นะฮะ แล้วก็ call level force level เป็นตามปกตินะครับ จะเห็นว่าผิดทาง เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ถูก call ผิดทาง สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ จะถูก force นะครับ และจะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งตัวอย่างที่สองนะครับ หุ้น วาย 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 นะครับ ไอ เอ็ม level คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าเราวางสินทรัพย์ ค้ำประกันนะครับ ในบัญชี credit balance เนี่ย วางสินทรัพย์ไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะ short หุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็สมมุติว่า call level กับ force level คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ถ้าเกิดผิดทาง สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก call แล้วถ้าเกิดผิดทาง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force นะครับ เห็นไหมครับว่า ไอ เอ็ม level ที่สูงขึ้นเนี่ย นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าการที่วางเงินหลักประกันเยอะขึ้น นะครับสำหรับหุ้นที่มี ไอ เอ็ม level หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือวางเงินเยอะขึ้นนะครับ จุดที่ถูก call และจุดที่ถูก force เนี่ยก็จะช้าลง นะครับ ก็คือผิดทางได้มากขึ้น ถึงจะถูก call ถูก force นะครับ ซึ่ง ไอ เอ็ม level หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เขาก็พิจารณาที่คุณภาพของหุ้นครับ นะครับ คือทางบริษัทจะประกาศว่าหุ้นแต่ละตัว ไอ เอ็ม level เป็นเท่าไหร่ นะครับ ถ้า ไอ เอ็ม level คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือหุ้นที่ ไอ เอ็ม level เนี่ยน้อยสุดแล้ว นะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ เอ็ม level หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แสดงว่าเป็นหุ้นชั้นที่เกรดรองลงมาจากตัว ไอ เอ็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือหุ้นที่มี ไอ เอ็ม level สูงกว่าเนี่ยก็อาจจะมีสภาพคล่องน้อยกว่า นะครับ หรืออาจจะมีผลประกอบการที่ ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัวหุ้น ไอ เอ็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็จะมี factor หลายอย่างเอามาพิจารณาประกอบกัน นะครับนะฮะ ส่วนหุ้น แซด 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 นะครับ สมมุติว่า ไอ เอ็ม level เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ ไอ เอ็ม level สูงหน่อย ก็คือวางสินทรัพย์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะ short ได้ หนึ่งร้อย นะครับ วางหลักประกันเยอะหน่อย หุ้นนี้ก็แสดงว่ายิ่งสภาพคล่องน้อยลงไปอีก หรือคุณภาพของหุ้นโดยภาพรวมโดยคิดปัจจัยหลายอย่างเข้ามาประกอบแล้วเนี่ย คุณภาพด้อยกว่า ตัว ไอ เอ็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมาดูตัวอย่างหุ้น แซด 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 เนี่ย ไอ เอ็ม level มันคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราผิดทาง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก call ผิดทาง สามสิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force นะครับ ก็เห็นว่าเมื่อวางตัว ไอ เอ็ม level เนี่ยเยอะขึ้นตามเกณฑ์ที่บริษัทประกาศกำหนดเนี่ยก็จะถูก call ได้ช้าลงนะครับนะฮะคือหุ้น ไอ เอ็ม level ที่สูงๆเนี่ยหุ้นก็มักจะค่อนข้างแกว่งแรงด้วยนะครับหุ้นมักจะแกว่งแรงด้วยนะฮะดังนั้นผิดทางมากหน่อยก็จะถูก call นะครับนะฮะที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ากลไกเนี่ยเราเรียกให้วางเงินหลักประกันไว้เยอะไว้ก่อนแล้วนะครับถ้าเป็นตัวอย่างเช่น ไอ เอ็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็วางไว้เยอะก็จะถูก call ช้าลงนะครับอันนี้ก็คือภาพตัวอย่างง่ายๆนะครับของตัว SBL นะครับถ้าเรา short sell หุ้นในตลาดหุ้นนะครับการจะถูก call จะถูก force เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า ไอ เอ็ม level เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่สมมุติว่าเราวางเงินหลักประกันเพียงแค่พอดี ไอ เอ็ม level นะครับแล้วก็ยังไม่คิดค่าคอมมิชชั่นและ วี เอ ที นะครับแต่ถ้าเกิดท่านวางเงินหลักประกันเนี่ยเยอะกว่า ไอ เอ็ม level ขั้นต่ำเนี่ยจะถูก call จะถูก force ก็จะช้ากว่าตัวตารางตรงนี้นะครับนะครับนะดังนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่สมมุติว่าวางเงินแค่พอดี ไอ เอ็ม level ที่ที่กำหนดนะครับคือวางเงินน้อยสุดเท่าที่จะทำธุรกรรมได้เนี่ยจุด call จุด force ก็จะเป็นตามตารางตรงนี้ครับเราก็จะเห็นภาพง่ายๆนะครับว่าถ้าเป็นหุ้นชั้นดีอย่างเช่นหุ้น เอ็กซ์ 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 เนี่ย ไอ เอ็ม level มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผิดทางประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ถูก call แต่ถ้าผิดทางประมาณ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force นะครับดูง่ายๆอย่างนี้นะครับส่วนตารางสีฟ้าครับเรามาดู Single Stock Future กันบ้างนะครับเราก็ไปเลือกนะครับหุ้นตัวเดียวกันกับตารางสีส้มด้านบนนะครับหุ้นอ้างอิงเดียวกันนะครับแต่เป็นสินค้าฟิวเจอร์นะครับตัวตารางสีฟ้าเนี่ยก็คือถ้าเกิดลูกค้ามองว่าต้องการ short ตัว Stock Future นะครับการ short สิ่งใดก็มองว่าราคาจะปรับตัวลดลงนะครับเพื่อจะได้ทำกำไรจากราคาที่ลดลงนะครับถ้าเรามาดูตัว เอ็กซ์ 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 Future เนี่ยนะครับข้อมูลในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่า เอ็กซ์ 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 Future ตัวเนี้ยนะ ไอ เอ็ม level มันคือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับความจริงหุ้นมันมีตัวหุ้นแหละแต่ผมไม่ได้เปิดเผยชื่อไว้เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะฮะไอตัว เอ็กซ์ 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 Future เนี่ย ไอ เอ็ม level มันคือ หกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดเรา short ตัว Single Stock Future ไว้แล้ว แล้วราคา future ปรับตัวขึ้น ปรับตัวขึ้นแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก call แล้วครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force แล้วครับ แสดงว่าขยับนิดเดียวเนี่ย ก็จะถูก call ถูก force ได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าตัว Single Stock Future นั้นนะครับ วางเงินหลักประกันน้อยไงฮะ อย่างตัว เอ็กซ์ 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 Future เนี่ย วางหลักประกันแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับ ดังนั้นถ้าผิดทางมันจะมีหลักอยู่ครับว่าผิดทางสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอ็ม ที่วางเนี่ยก็จะถูก call ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกเปอร์เซ็นต์ มันคือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ ดังนั้นผิดทาง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก call ได้ นะฮะ หรือถ้าเกิด ผิดทาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่วาง ไอ เอ็ม ก็จะถูก force ได้นะครับ ดังนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในตารางนี้ นะครับ ดังนั้นในตารางตรงนี้ก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าฟิวเจอร์ที่เรา short ไว้ขึ้นไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถูก force ได้ นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเรา ในตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ว่าวางหลักประกันเพียงแค่พอดี ไอ เอ็ม นะครับ ถ้าเราวางหลักประกันสักสองเท่าล่ะ ถ้าเราวางหลักประกันสักสองเท่า แทนที่จะวาง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราวาง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะถูก call margin ช้าลง นะครับ ก็เอาตัวเลข หกเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ นะฮะ คือถ้าเราวาง สอง เท่าของ ไอ เอ็ม เนี่ย เราต้องผิดทางประมาณ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถูก call นะครับ หรือถ้าเราวาง ไอ เอ็ม สอง เท่า จะถูก force เมื่อไหร่ ก็เอาตัวเลข สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือคำตอบคือ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าวาง ไอ เอ็ม สอง เท่า ผิดทาง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force ได้ นะครับ ทีนี้มาดูหุ้นตัว วาย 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 บ้างล่ะนะครับ เปรียบเทียบกับตารางด้านบนนะครับ หุ้น วาย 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 นะครับ เอามาทำเป็นตัวฟิวเจอร์เนี่ย ไอ เอ็ม level มันคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าราคาฟิวเจอร์วิ่งขึ้นไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก call หรือถ้าวิ่งขึ้นไป เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force ได้ นะครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมากหน่อยถึงจะถูก call ถูก force เพราะว่า ตัว ไอ เอ็ม ที่วางเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วค่อนข้างเยอะ นะครับ ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ฟิวเจอร์ตัวไหนวางเงินหลักประกันมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการแกว่ง นะครับ ไอตัวหลักประกัน ไอ เอ็ม ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ จะขึ้นอยู่กับการเหวี่ยงการแกว่งนะครับ ถ้าหุ้นตัวไหนมีการแกว่งตัวค่อนข้างรุนแรงนะครับ ไอ เอ็ม ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์บนบนมูลค่าสินทรัพย์เนี่ย ก็จะเป็น ไอ เอ็ม เปอร์เซ็นต์ที่เยอะหน่อย นะครับ ส่วนตัวที่สามครับตัว แซด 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 Future นะครับ ล้อกับตัวตารางด้านบนเลย คือตารางด้านบนเนี่ยหุ้น แซด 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 เนี่ย ไอ เอ็ม คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตารางด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นตัว แซด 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 Future นะครับ เป็น future บนหุ้นตัวเดียวกันนะครับ ไอ เอ็ม level ก็จะสูงหน่อยครับ คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าผิดทาง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก call หรือผิดทาง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก force ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่า ถ้าเราวางหลักประกันเพียงแค่พอดี ไอ เอ็ม นะครับ แค่พอดี ไอ เอ็ม เนี่ย ก็จะถูก call ถูก force ตามตารางนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูว่า ถ้าเราต้องการให้ถูก call ถูก force สำหรับการเทรดตัว future เนี่ย ให้ถูก call ถูก force ช้าลงกว่านี้หน่อย ให้คล้ายๆกับ การทำ เอส บี แอล ตารางด้านบนเนี่ย นะครับ ก็ มีการ คำนวณดู ง่ายๆเลยนะฮะ ว่า ถ้าเราดูฮะ ถ้าเราวาง ไอ เอ็ม ของตัว future เนี่ย วางสักประมาณสองเท่าเนี่ย จุด call จุด force เนี่ย มันจะค่อนข้างไป อยู่ในระดับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับ การใช้ เอส บี แอล นะฮะ ตัวเลขค่อนข้างใกล้เคียง นะฮะ แต่ไม่เท่ากันเป๊ะนะครับ ตัวเลขจะค่อนข้างใกล้เคียง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หุ้น ไอ เอ็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่าน short sell ด้วย เอส บี แอล เนี่ย ผิดทาง เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ถูก call ส่วนตัว เอ็กซ์ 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 Future นะครับ ไอ เอ็ม level มันคือ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราวาง ไอ เอ็ม สองเท่า เราต้องผิดทางประมาณ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถูก call นะครับ ซึ่งค่อนข้างล้อกับ ตัว เอส บี แอล อ่า นะครับ ดังนั้นท่านก็จะเห็นว่า ตารางสองตารางเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราลองคำนวณคร่าวๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทรด ตัว future แล้ววาง ไอ เอ็ม สองเท่าเนี่ย จุดที่เราผิดทางไปจากต้นทุนเนี่ย นะครับ แล้วจะถูก call ถูก force เนี่ย เราต้องผิดทางไปนะครับ โดยเป็นเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเนี่ยนะครับ ถ้าเราวาง ไอ เอ็ม สองเท่าของตัว future เนี่ยนะครับ เราจะผิดทาง ไปจำนวนพอๆกันกับเหมือนประหนึ่งว่า เทรดด้วย เอส บี แอล นะครับ นะฮะ ซึ่งการวางสองเท่าของตัว future เนี่ย มันก็ ยังน้อยกว่า การใช้ เอส บี แอล อยู่นะฮะ นะฮะ อย่างถ้าเป็นสองเท่าของตัว เอ็กซ์ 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 Future เนี่ยนะครับ มันก็วางแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง ในขณะที่ทำ เอส บี แอล เนี่ย ไอ เอ็ม level มันตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือต้องวางครึ่งหนึ่ง นะครับ นะฮะ หรือตัว วาย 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 Future ถ้าวางสองเท่า ก็คิดเป็น หลักประกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือตัว แซด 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 Future ถ้าวางสองเท่าก็คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักประกันก็ยังวางน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตัว SBL นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ เป็นแนวคิดนะครับว่า Trade Future เนี่ยนะครับ ถ้าวางหลักประกันพอดี ไอ เอ็ม เนี่ย จะถูก call to force ได้เร็วกว่า การใช้ SBL นะ แต่ถ้าท่านวาง ไอ เอ็ม สองเท่า นะครับ โดยประมาณ แล้วก็มาเทรดตัว Future เนี่ยนะครับ การถูก call to force เนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับ การใช้ SBL อันนี้เป็นการคร่าวๆนะครับ การดูคร่าวๆ นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูต้นทุนกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราทำธุรกรรม SBL เนี่ย มันจะมีต้นทุน ค่าธรรมเนียมในการยืมหุ้นฮะ คิดเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ถ้าทำการ short Single Stock Future ด้วยการทำ Block Trade เนี่ย ต้นทุนดอกเบี้ย ของด้าน Short Block Trade Single Stock Future เนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่า ต้นทุนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ SBL ค่าธรรมเนียมยืมหุ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Short Single Stock Future Block Trade ต้นทุนดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่า Short Block Trade เนี่ยต้นทุนถูกกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ ส่วนค่าคอมมิชชั่นล่ะ ค่าคอมมิชชั่นของการทำ SBL เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเทรดผ่าน ไอ ซี หรือเทรดผ่านอินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณต่อวันที่ท่านเทรดด้วย นะครับ ซึ่งก็มีอัตราค่าธรรมเนียมนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่สเกลที่ ไปตกอยู่ว่าตกอยู่สเกลไหนนะครับนะแต่ถ้าเป็น Single Stock Future Block Trade เนี่ยค่าธรรมเนียมมันตกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วก็บวกค่าธรรมเนียมทางการอีกเล็กน้อย นะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเรามามองว่าส่งคำสั่งผ่าน ไอ ซี ทั้งคู่เปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ การทำ SBL เนี่ย นะครับ คอมมิชชั่น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Block Trade ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นว่า Block Trade เนี่ยถ้าเรา short ด้วย Block Trade เนี่ย ต้นทุนค่าคอมมิชชั่นก็จะถูกกว่า ประมาณเกินครึ่งหนึ่ง นะครับ นะฮะแล้วก็ธุรกรรม Block Trade นั้นนะครับท่านต้องส่งคำสั่งผ่าน ไอ ซี เท่านั้นนะครับ Block Trade ยังไม่มีการให้ส่งคำสั่งผ่านอินเทอร์เน็ต นะครับดังนั้นท่านที่ ต้องการทำ short sell แล้วต้องการ key order เองผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็จะมีทางเลือก ทางเลือกเดียวนะครับก็คือใช้ SBL นะครับเพราะว่าการ short block trade เนี่ยจะต้องส่งคำสั่งผ่าน ผู้แนะนำการลงทุน ก็คือผ่าน ไอ ซี เท่านั้น นะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวคิดนะครับในการมองเปรียบเทียบนะครับ ว่า ตัว SBL กับการ Short Single Stock Future นั้นเนี่ย มันมี ความ คล้ายกันหรือมีความต่างกันอย่างไรบ้าง นะครับอันนี้ก็จะเป็น ความรู้แนวคิดนะครับเพื่อให้ท่านได้สามารถที่จะ ไปประยุกต์เลือกใช้เครื่องมือนะครับได้อย่างถูกหลักการ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่กับรายการเหนือหุ้นได้นะครับในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ